คลิปวิดีโอนี้ TeachdENT Share จะพาคุณครูทุกท่านไปสร้างใบงานแบบเลือกตอบ หรือเราจะเรียกกันว่า Multiple Choice นะครับ จะง่ายและนำไปใช้ประโยชน์ได้แค่ไหน มาเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สร้าง Worksheet แบบ Multiple Choice แบบเลือกตอบ คุณครูทุกคนทำได้ และทำได้ทุกรายวิชาครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง Worksheet หรือว่าใบงานแบบเลือกตอบหรือว่า Multiple Choice นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การสร้างใบงานแบบ drag and drop แบบลากวางนะครับ แล้วก็แบบโยงเส้นจับคู่หรือว่า matching ไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การสร้างใบงานแบบ Multiple Choice หรือแบบเลือกตอบนะครับ ขออนุญาตพูดข้อความสั้นๆ ถึงคุณครูทุกท่านนิดนึงนะครับ เว็บไซต์ LiveWorksheet เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สามารถสร้างใบงานได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และที่สำคัญนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกๆเนื้อหาทุกรายวิชานะครับ เพราะว่ามีคุณครูถามเข้ามาว่าใช้ได้แต่เฉพาะวิชาภาษาไทยใช่ไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกรายวิชาขึ้นอยู่กับว่าคุณครูจะนำไปใช้กับเนื้อหาไหนๆนะครับผม ใครได้ยินข้อความนี้ก็ฝากบอกเพื่อนครูด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปที่ Make Interactive Worksheet เหมือนเดิม แล้ว Get Started นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเลือก Upload ไฟล์เข้ามานะครับผม หลังจากที่เรากดปุ่ม Choose File แล้วนะครับ เราก็จะเลือกไฟล์ที่ต้องการเข้ามา ซึ่งนะครับแบบเลือกตอบเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นใบงานที่มีตัวเลือกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลือกที่เป็น choice เป็นตัวหนังสือเรียงลงมาก็ได้ หรือจะเป็นดังตัวอย่างที่ผมเปิดขึ้นมานี้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ กด choose file แล้วกดอัปโหลดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม จะเห็นว่านะครับมีตัวเลือกแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีแบบทดสอบอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองนำมาใช้ดูกันแล้วกันนะครับผม แนะนำว่าไม่ต้องมากข้อก็ได้ครับ ห้าถึงสิบ ข้อก็น่าจะเหมาะละนะครับ ห้าถึงสิบ ข้อกำลังดีนะครับผม โอเคครับ เหมือนเดิม ด้านบนตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เด็กๆพิมพ์ชื่อด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นคุณครูหลายท่านเนี่ยอาจจะใช้กับเด็กเล็กนะครับ แล้ว อาจจะยุ่งยากในการที่ต้องส่งเข้ามาที่อีเมลหรือว่า key code ของครู ก็เห็นคุณครูหลายท่านใช้วิธีการที่ easy นะครับ วิธีการง่ายๆ และเรียบง่าย ก็คือให้เด็กๆเนี่ยนะครับ ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กับบริบทของเราเนี่ย เราจะใช้วิธีการแบบไหนนะครับ ผมไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำต่อนะครับ เรามาดูรูปแบบก่อนว่า ถ้าเกิดเป็นแบบเลือกตอบหรือ multiple choice เนี่ย เราจะใช้รูปแบบนะครับ แบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ทบทวนก่อนนะครับ นิดนึงเนาะ ใบงานแบบที่หนึ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ แบบลากวาง เราจะใช้ drag นะครับ คู่กับ drop อ่า ในกรณีที่แบบลากวางนะครับ ใบงานแบบที่สอง แบบโยงเส้น matching นะครับ เราจะใช้ join นะครับ คู่กับ join สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้จะเป็นแบบเลือกตอบหรือว่าแบบ multiple choice นะครับ รูปแบบเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ รูปแบบที่หนึ่งเลย ถ้าข้อนั้นเป็นตัวเลือกที่ถูกนะครับ ตัวเลือกที่ถูกให้เราใช้ select เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ yes ส่วนตัวลวงทุกๆข้อนะครับ ตัวลวงทุกๆข้อ ถ้าเป็นผิดหรือว่าเป็นตัวลวงเนี่ย ให้เราใช้ select no ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำดู ผมจะเริ่มจาก select yes ก่อนนะครับ อ่า โอเค เปิดขึ้นมานะครับ select yes ก็คือข้อนี้นะครับ เป็นรูปรถนะครับ คำตอบก็จะต้องเป็นขา ผมก็จะวาดนะครับ ทำกล่องข้อความเข้าไปแล้วก็พิมพ์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ select เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ yes นะครับ S E L E C T colon นะครับ แล้วก็ Y E S นะครับ ข้างๆกันตรงนี้นะครับ ขออนุญาตคัดลอกนะครับ ขี้เกียจเกินนะครับ <laughs> โอเค วาดตัวเองก็เป็นนะครับ ผมก็จะวาดไปที่ช่อง fish แล้วก็อันนี้เป็น select no นะครับ อันนี้ข้างๆกันที่เป็น tractor ก็เป็น select no นะครับจำได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้รวดเร็วครับ เราก็จะใช้การคัดลอกเลยครับ ผมจะขอเริ่มต้นจาก select no ก่อน ผมจะ select no control C copy แล้วก็ control V ไปวางในทุกๆ อันเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาตรวจสอบดูซิ อันนี้ no no yes โอเค โอเคนะครับ teddy bear ball นะครับ pen cow and doll นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเราต้องไปทดสอบครับ กด preview เลย หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองเลือกตอบ car duck teddy bear อันนี้ ball pen อันนี้ตกขอบไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับแก้ โอเค และสุดท้ายกด finish ครับ โอเค ถูกต้อง สิบ เต็ม สิบ ครับผม หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดบันทึกใบงานด้วยนะครับ โอเคครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงทุกท่านก็ลองไปสร้างต่อกันแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อย ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆ เพียงแค่กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ Teachdent Share ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านในการสอนออนไลน์ สอนทางไกล หรือว่าสอนที่บ้านนะครับผม ยังไงก็แวะเวียนมาที่ช่อง Teachdent Share ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ